จะว่าไปแล้วกลัว ตอนนี้เริ่มกลัวมากแล้วด้วย
ต้องสวดมนต์ไหมคะ
ไม่ต้อง
พี่จ๊ะดูมีบุคลิกที่ไม่มั่นใจเป็นอย่างมาก การผ่าตัดศัลยกรรมพี่จ๊ะจะสวยขึ้น แต่ก็อยากให้พี่จ๊ะเนี่ยเปลี่ยนจาก inner ข้างในด้วย
ภาพรวมเป็นคนที่แบบอยากให้หน้ามันละมุนขึ้น เป็นคนหน้าแบบดูแบบ
ดูดุใช่ไหมคะ
그렇게 될 것 같아요.
จริง ๆ น้องเป็นคนสวยนะ แต่ไม่รู้ว่าทำไมน้องถึงไม่มั่นใจในตัวเอง
ตื่นเต้นอยากจะแบบว่าตื่นขึ้นมาแล้ว <laughs> ย้อนวัยเลย
좀 더우신 것 같아요, 그렇죠? 땀이 많이 나시네요.
ร้อน
그렇죠. 원래 땀이 많으신 분이에요.
เหมือนตื่นเต้นมั้ง
ผู้โชคดีไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยทุกคน
หลังจากคัดเลือกกันอย่างเข้มข้น ตอนนี้เราได้ 4 คนสุดท้ายที่กำลังจะเดินทางไปทำศัลยกรรมฟรีถึงเกาหลีใต้ และอย่างที่เราบอกไว้การทำหน้าไม่ใช่แค่เรื่องความสวย แต่มันคือจุดเริ่มต้นของคนที่กล้าเปลี่ยนแปลงตัวเอง และนี่คือจุดเริ่มต้นของพวกเขา
สู้ค่ะ
จุดประสงค์ของเรานั้นก็คืออยากให้การ make over ครั้งนี้เปลี่ยนชีวิตของทุกๆ คนค่ะ ทั้ง 4 ท่านมีปัญหาที่มาที่ไม่เหมือนกันเลย ใน EP แรกเราก็จะทราบว่าแต่ละท่านมีปัญหาเป็นของตัวเอง ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้อยากมา make over กับทางโรงพยาบาลนานะนะคะ ผู้โชคดีไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยทุกคนทางโรงพยาบาลนานะ support ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าตั๋วค่าที่พักค่าเดินทาง แล้วก็ค่าผ่าตัดทั้งหมดยอดทั้ง 4 คนเนี่ยแต่ละท่านไม่มียอดไหนที่ค่าผ่าตัดต่ำกว่า 1 ล้านบาทเลยค่ะ ทางโรงพยาบาลนานะนะคะ ก็มีการเปิดตัวตึกใหม่ของเรานะคะ อยู่ในย่านอับกูจองโรดิโอ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับห้างที่แพงที่สุดในประเทศเกาหลีค่ะ แถวนี้เราเรียกว่าชองดำใครที่ได้ก้าวขามาที่โรงพยาบาลนานะตึกใหม่ของเราก็จะร้องว้าวตั้งแต่ชั้นหนึ่งเลยค่ะ ชั้นหนึ่งสวยมากเป็นคาเฟ่บวกบาร์ค่ะ คนไข้คิดว่าอันนี้เป็นโรงแรมมากกว่าโรงพยาบาลค่ะ เพราะว่าคุณหมอเจ้าของโรงพยาบาลของเราเนี่ยอยากให้คนไข้รู้สึกผ่อนคลาย เหมือนเรามาเที่ยวโรงแรมแล้วเราบังเอิญสวยขึ้น ไม่ได้เหมือนมาทำการผ่าตัดที่โรงพยาบาลค่ะ คนไข้จะได้ลดความกังวลลงนะคะ ชั้น 2 ชั้น 3 แล้วก็ชั้น 5 นั้นก็จะเป็นชั้น consultation ค่ะ ซึ่งมีห้อง consult มากกว่า 30 ห้องและเต็มทุกวันค่ะ เพราะว่าคนไข้เราเยอะมากจริง ๆ ชั้น 4 ก็จะเป็นในแผนกผิวนะคะ แผนกผิวของนานะเนี่ยคือยืนหนึ่งมากๆค่ะ เราเนี่ยมีคอร์สผิวเยอะมากมาย แล้วใครที่เคยมาทำผิวที่นี่จะรู้ว่าทุกครั้งที่มา เรามีสารตัวใหม่ เรามีเครื่องตัวใหม่เสมอค่ะ ถัดไปก็จะเป็นชั้น 6 นะคะ ชั้น 6 ก็จะเป็นชั้นคนไข้ค่ะ ห้องพักทุกห้องของเราเป็น en-suite ค่ะหรูหรามาก ทุกห้องวิวดี วิวสวย เตียงนอนอย่างดี เตียงไฟฟ้าทุกห้องเป็นห้องสวีทค่ะทุกคน และคนไข้จะผ่าตัดที่ไหนชั้น B2 ค่ะ ก็คือห้องผ่าตัดของเราค่ะ เมื่อเราเป็นตึกใหม่ดังนั้นอุปกรณ์ทางการแพทย์ทุกอย่างของเราก็คือใหม่หมด ถัดมาก็เป็นชั้น B1 ค่ะ ก็เป็น after care ค่ะ ก็จะมีการฉายแสงลดบวมนะคะ มีตู้ hyperbaric 3 ตู้ มีคุณพยาบาลนะคะ ที่จะมาดูแลแล้วก็ทำแผลกับคนไข้ทุกคน แล้วก็หลังจากผ่าตัดเวลาที่จะต้องเจอคุณหมอก็จะสามารถเจอได้ที่ชั้น B1 ค่ะ ก็เรียกว่าใช้ space เต็มทุกๆ ชั้นเลยค่ะ คุณหมอฮวังดงยอนนะคะก็ฝากถึงคนไข้ทุกคนค่ะว่าการที่คุณหมอเนี่ยย้ายตึกโรงพยาบาลไม่ใช่แค่เพื่อให้มีความหรูหรามากขึ้นค่ะแต่เราจะพัฒนา service แล้วก็ standard ค่ะให้มีมาตรฐานที่สูงที่สุดให้ผลลัพธ์การผ่าตัดออกมาดีที่สุดด้วยมาตรฐานที่ดี after care ที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะและการพัฒนานี้ก็จะพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งดังนั้นเมื่อไหร่ที่คนไข้กลับมาที่โรงพยาบาลนานะจะเห็นเลยค่ะว่าเรามีการพัฒนาที่ดีขึ้นในทุกๆด้านค่ะ เคสนี้นะคะก็คือเคสของคุณอุค่ะคุณอุเนี่ยจริงๆแล้วดูเผินๆนะดูเป็นเคสที่ทำง่ายแล้วก็มีพื้นฐานที่ดีอยู่แล้วแต่ว่าในรายการ EP แรกนั้นคุณหมอบอกว่าเคสคุณอุเป็นเคสที่ทำยากมากเพราะคุณอุมีการฉีดสารเหลวทั่วใบหน้ามาเยอะค่ะดังนั้นการทำศัลยกรรมสำหรับผู้ที่มีสารเหลวโดยเฉพาะสารเหลวเถื่อนยากมากๆสำหรับศัลยแพทย์ค่ะเคสคุณอุเนี่ยจริงๆทุกคนงงมากนะคะใน EP แรกว่าทำไมคุณอุต้องอยากมาแปลงหน้าคุณอุบอกว่าสามีนอกใจค่ะแต่ในรายการ EP 1 นั้นเอได้บอกกับคุณอุแล้วว่าการทำศัลยกรรมไม่ช่วยเรื่องสามีนอกใจค่ะ ดังนั้นถ้าอยากจะมาแปลงหน้านะคะกับทางโรงพยาบาลนานะแล้วก็พี่วูดดี้จะต้องทำให้การแปลงหน้านั้นทำให้คุณอุมีความสุขมากขึ้นค่ะพอเรามีความสุขมากขึ้นสิ่งดีๆก็จะเข้าหาเราเอง
네, 우리 조금만 당겨주실까요?
เรามาดูกันค่ะว่าคุณอุทำอะไรไปบ้าง
우선은 이제 얼굴에서 제일 개선하고 싶은 거나 그런 거 있을까요?
มีรูปหน้าด้วยอะค่ะแล้วก็ความหย่อนคล้อยใต้ตา จะปรึกษาเรื่องคางอะค่ะ
턱이랑
ใช่ค่ะว่าคือทำมาแล้วจะเอาซิลิโคนออกดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
아, 그런 거 일단은 제가 전체적으로 한번 볼게요. 눈부터. 네, 눈 감아 보실게요. 눈 감아 볼게요. 눈에서 보면은 이제 눈 쌍꺼풀 라인이 비대칭이고 졸려 보이는 느낌이 있어서 지금 쌍꺼풀 절개, 쌍꺼풀 눈매 교정해서 라인 좀 맞추면서 또렷하게.
ทำออกมาคือจะดูหวานขึ้นอย่างนี้ไหมคะ
그다음에 눈과 눈썹 사이가 좀 가깝기 때문에 이마 거상해서 좀 시원해 보일 수 있도록 해서 눈이 훨씬 커 보일 수 있게 하면 좋을 것 같아요. 그리고 이제 눈 밑 같은 경우는 좀 늘어지고 볼록한 부분 개선해야 되기 때문에 하안검에서 매끈하게 만들어주면 좋을 것 같고, 예. 이제 절개선은 여기 속눈썹 살짝 밑에서 이렇게 절개해서 바깥쪽까지 연결될 수 있도록 그렇게 한다고 보시면 되세요. 그다음에 전체적으로 매끈한 얼굴을 위해서 지방 이식을 해서 라인 좀 다듬어주면 훨씬 좋으실 것. 그리고 예전에 들어있는 이 보형물 제거하고 그다음에 입술 필러해서 좀 자연스럽게 볼륨 채우는 식으로.
이 환자분이 수술하고 나서 얼마나 젊어 보일 건지.
<laughs> 일단 지금 얼만큼 이제 많이 처져 있냐 이런 거에 따라 조금 좌우될 수 있긴 한데 여기 턱 라인이랑 이마 이런 데 다 개선하고 나면은 최소 10년은 젊어 보일 것 같아요.
หมอบอกว่าอย่างน้อยประมาณ10 ปีค่ะดูเด็กลง
<laughs>
ก็คือรอเลยค่ะตอนนี้รอแล้วก็ <laughs> ตื่นเต้นอยากจะแบบว่าตื่นขึ้นมาแล้ว <laughs> ย้อนวัยเลย
머리 저쪽 허벅지에서 우리 바지 벗어주실까요?
เราเจาะแล้วเรียบร้อยไม่ต้องห่วง
다시 한 번만 할게요.
ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูนะสู้ๆนะคะบ๊ายบาย Good night ค่ะโอ้ยเก่งมากเนี่ยความสวยเรา
안녕하세요. 저는 나나성형외과 권효정 원장입니다. 저는 파타님 수술을 진행했는데 쌍꺼풀 눈매 교정, 하안검, 그다음에 안면 목거상, 이마거상, 지방이식, 그다음에 턱 보형물 제거 이렇게 진행했습니다. 우선은 수술 순서는 이제 쌍꺼풀 눈매 교정하면서 환자랑 소통하면서 의식이 있는 채로 진행했었고, 그 후에 하안검, 그다음에 안면 목거상, 이마거상, 턱 보형물 제거, 이마거상 이렇게 진행을 했습니다. 환자 뭐 조직 상태나 이런 게 다 괜찮아가지고 특별하게 뭐 이벤트는 없었긴 했는데 굳이 좀 주의해야 되는 구간이 있었다 그러면은 왼쪽 SMAS 박리할 때 이제 그 유지인대 주변으로 큰 운동신경이 지나가고 있어서 그 부분을 좀 박리할 때 약간의 주의가 더 필요했었던 것 같습니다. 그리고 하안검 할 때 옛날에 이제 이 지방이식을 했었어가지고 눈 밑에 지방이 좀 잘 생착이 되어 있어서 안와지방이랑 그 지방 두 개가 구분이 좀 모호해서 약간 어려움이 있긴 했는데 그래도 정확하게 박리를 해서 수술을 잘 끝냈습니다. 사실 예전에 뭐 특별히 한 게 없어서 <laughs> 그 조직이 되게 깨끗했던 상태긴 했는데 이제 굳이 따지자면 옛날에 눈 밑 지방 이식 한 것 때문에 그 재배치해야 될 지방이랑 조금 경계가 모호해가지고 그 부분만 조금 조심해서 진행했던 것 같아요.
เคสคุณอุสนนราคารวมประมาณ 1,200,000 บาทค่ะ คุณแท็กนะคะก็คือมีปัญหาที่ใบหน้ามีความโทรมชั้นตาก็คือแบบมีกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงตาปรือนะคะแล้วก็มีจมูกที่แบบค่อนข้างใหญ่แต่ว่าในเคสของคุณแท็กอะค่ะเป็นเคสจมูกที่เนื้อเยอะหรือเรียกว่าจมูกชมพู่นั่นเองก็คือต่อให้คุณหมอจะปรับโครงสร้างยังไงซึ่งครั้งนี้คุณแท็กก็ได้มีทำศัลยกรรมจมูกไปด้วยนะคะจมูกก็จะมีความสวยขึ้นแต่จะไม่สามารถเล็ก slim เหมือนกับเคสคนที่เนื้อจมูกน้อยได้ค่ะ
좀 더우신 것 같아요, 그렇죠? 땀이 많이 나시네요.
ร้อนไหมคะ
네. <laughs>
ร้อน
그렇죠. 원래 땀이 많으신 편이에요.
ปกติเป็นคนที่ร้อนไหม
네.
เหมือนตื่นเต้นมั้งก็เลย
네. <laughs> 긴장돼서 맞아요.
<laughs>
긴장되실 수 있어요. 이제 쌍꺼풀이 이제 짝짝이기도 하고 양쪽 다 좀 높은 거거든요. 그래서 이제 쌍꺼풀 아까 이제 사진 정도처럼 조금 쌍꺼풀 좀 많이 낮추고요. 그러면 이제 눈도 조금은 더 또렷해 보이거든요. 이마거상 좀 해서 여기 이제 사이가 눈과 눈썹 사이가 조금 더 멀어져 보일 수 있게 지금보다는 조금 더 이렇게. 네, 그리고 코도 지금 보면은 이제 원래 코끝이 제일 높아야 되거든요. 근데 지금 여기가 제일 높아요. 그래서 이제 코끝으로 갈수록 조금 더 높아, 여기는 조금 낮추고 코끝은 조금 높이고 이렇게. 그래서 애초에 이제 피부 자체가 약간 두껍기 때문에 뭐 완벽하게 이렇게 얄쌍하게 뭐 나올 수 있는 뭐 한계는 좀 있어도 그래서 지금보다는 조금 더 이제 날렵해 보일 수 있게 이렇게.
네, 됐어요? 네.
เหงื่อแตกมาก
ใช่เป็นยังไงเอ่ย
ตื่นเต้นมากเลยครับตื่นเต้นมาก ซึ่งเดี๋ยวตอนนี้จะไปที่ห้องผ่าตัดแล้ว ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าเสร็จแล้วเนี่ยหน้าจะเป็นยังไงจะเปลี่ยนแค่ไหนเดี๋ยวต้องรอติดตามครับ
คุณหมอจะมีเรียกให้ลืมตาหลับตา ถ้าคุณหมอชูอะไรขึ้นมาก็คือให้มองตามตรงนั้น แพ้ยาแพ้อาหารหรือเคยแพ้พลาสเตอร์ไหมคะ
ไม่แพ้ครับ
ตามคุณพยาบาลไปเลยนะคะ
สู้ค่ะ
ยาวเลยค่ะ ยาวเลยค่ะ ยาวค่ะ ยาวเลยนะคะ ตอนนี้ทุกคนรอที่อยู่นะ
네, 이번에 짜루끼님 수술을 담당한 원장이고요. 이번에 짜루끼님 눈 수술이랑 이제 코 수술, 그리고 이제 지방 흡입, 그리고 실리프팅, 그리고 이마거상 이렇게 수술을 이제 담당하게 되었습니다. 안녕하세요. 나나 성형외과 강교준 원장입니다. 일단 눈 수술이 가장 조금은 난이도가 있는 편이었고요. 쌍꺼풀, 없던 쌍꺼풀을 만드는 게 생각보다 더 쉬운데 일단은 쌍꺼풀이 높은 위치로 좀 있는 상태셨고 또 비대칭도 좀 있는 상태여서 그 높은 쌍꺼풀을 일단 좀 낮췄거든요. 그래서 일단은 예전에 있던 쌍꺼풀을 다 풀고 그 다음에 거의 속쌍으로 쌍꺼풀 좀 안 보이게 조금 낮춰서 다시 수술을 했고요. 높은 쌍꺼풀을 조금 낮출 때에는 이제 다시 이제 높은 쌍꺼풀로 접히지 않게 하기 위해서 여러 가지 조금 수술 기법들을 좀 써야 되는 게 많아서 눈 수술이 조금은 더 이제 난이도가 좀 있는 편이었습니다. 이번 코는 근데 애초에 조금 피부 자체가 좀 두꺼우신 분이라 뭐 이렇게 얄쌍하게 나오는 건 좀 한계가 있기는 해요. 근데 이제 또 이번이 네 번째 수술인가요? 네 번째 수술이어서 안에 좀 흉살도 조금 이제 많고 그랬는데 아무튼 뭐 중요한 거는 코라는 거는 이제 콧대에서부터 이제 코끝으로 갈수록 점점 높아져야 되거든요. 근데 저분은 코끝 바로 전 단계가 더 높았어요. 그러면서 이제 코끝이 약간 떨어져 보였거든요. 그래서 이제 보형물도 새 거로 다시 교체해서 이제 여기 조금 코끝 바로 위쪽을 조금 낮추고 이제 반대로 코끝은 조금 더 높인 거죠. 이제 그러면서 이제 코끝으로 갈수록 코가 좀 높아지고 좀 직선으로 좀 이어질 수 있게. 그래서 예전보다는 조금 더 이제 입체감이 생기면서 코도 조금은 더 얄쌍해지실 것 같아요.
ยังไงก็ตามเนี่ยความที่เป็นคนหน้าตาดีอยู่แล้วของคุณแฮกเนี่ยพอเราทำเนี่ยมันก็เหมือน complete look ให้กับคุณแฮกก็คือคุณแฮกเนี่ยอาจจะสามารถใช้หน้าตาเนี้ยเข้าสู่วงการบันเทิงได้ จาก EP แรกนะคะ ที่เราได้มีการสัมภาษณ์คุณแฮกไปอ่ะก็คือความฝันของคุณแฮกก็คืออยากทำงานในวงการบันเทิงแบบเต็มตัว ดังนั้นทางโรงพยาบาลนานะแล้วก็พี่วูดดี้อ่ะก็จะพยายามเติมเต็มความฝันของคุณแฮกให้เป็นจริงกับการ makeover ที่โรงพยาบาลนานะค่ะ ของคุณแฮกนะคะทั้งหมด 7 รายการราคาเอาเป็นว่าโดยประมาณณปัจจุบันนะคะ ก็ประมาณ 1 ล้านบาทค่ะ คุ้มค่าหรือไม่คุ้มยังไงเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามผลลัพธ์กันค่ะ คนต่อไปนะคะน้องเนยของเราค่ะเป็นสาวน้อยที่ออกแนวสายฝอแบบมั่นใจนิดนึงเอรู้สึกว่าบุคลิกน้องก็แบบนางแบบมากๆตอนที่ใครติดตาม EP 1นะคะเอก็ได้บอกไปแล้วว่าจริงๆน้องเป็นคนสวยนะแต่ไม่รู้ว่าทำไมน้องถึงไม่มั่นใจในตัวเองแต่เอบอกเลยว่าน้องเป็นคนที่หน้าตาดีอยู่แล้วแต่ว่าโครงหน้าน้องเนี่ยค่อนข้างแข็งค่ะแล้วก็น้องไม่อยากได้หน้าแบบเฉียวๆน้องอยากได้หน้าแบบละมุนละมุน
ภาพรวมเป็นคนที่แบบอยากให้หน้ามันละมุนขึ้นเป็นคนหน้าแบบดูแบบ
ดูดุใช่ไหมคะ
그렇게 될 것 같아요. 뼈가 좀 발달한 편이라서
ทำแล้วจะดูหวานขึ้นค่ะเพราะว่าตอนนี้เราเป็นคนที่หน้าไม่ใหญ่ก็จริงแต่ว่าค่อนข้างที่จะมีกระดูกตรงนี้ค่ะค่อนข้างใหญ่ก็เลยทำให้เราดูไม่หวานทำแค่ที่คุณหมอแจ้งเมื่อกี้ค่ะก็เพียงพอแล้ว
오케이? <laughs> 그래요.
ของน้องก็จะมีเรื่องของโครงหน้า 3 จุดนะคะโหนกกรามคางนะคะมีการร้อยไหมขึ้นไปเพื่อให้การทำโครงหน้านั้นไม่เกิดความหย่อนคล้อยค่ะและสุดท้ายก็ฉีดไขมันสเต็มเซลล์เพราะว่าน้องเป็นคนที่มีหน้าผากแบนขมับบุกนะคะร่องแก้มก็จะมีแล้วก็มีลูกส้มที่แบนด้วยค่ะดังนั้นก็คือเป็นแค่3รายการค่ะแต่ว่ามันก็เป็นรายการใหญ่ในส่วนของโครงหน้าเนอะ
น่าจะเปลี่ยนเยอะไหมคะ
많이 바뀔 거예요.
คุณหมอบอกว่าจะเปลี่ยนเยอะ
많이 부드러워지실 거예요.
ขอบคุณค่ะ
그래요.
รอคอยวันนี้มานานแหละแล้วก็วันนี้ก็จะได้ผ่าตัดแล้วค่ะ
ใจเต้นแรงมากเลยค่ะแต่ก็สู้ๆ 산소 마스크입니다.
ซึ่งเอบอกเลยว่าอันนี้แอบไปดูมาแล้วเธอผลลัพธ์แค่ไม่กี่วันสวยมากค่ะละมุนมากอยากให้ทุกคนรอติดตามจริงๆ
คนไข้เก่งมาก เตียงมันต่ำมันร้อนหนาวอ้าว
안녕하세요. 성형외과 전문의 권병효입니다. 제가 수술하신 환자분 성함은 깐야위님이시고, 깐야위님께서는 이제 윤곽 3종 수술을 하셨어요. 이제 얼굴형이 조금 울퉁불퉁한 게 불만이 있으셔서 광대 같은 경우는 좀 튀어나온 45도 광대와 옆광대를 좀 잘라서 안으로 밀어 넣어서 좀 더 부드럽게 만들어 드렸고, 턱 같은 경우는 사각턱이 조금 발달하신 편이었어서 사각턱부터 턱 끝까지를 좀 부드럽게 잘라 주었습니다. 그래서 좀 더 V라인이 되고 좀 더 여성스러운 턱끝을 좀 더 갸름하게 만들어 드렸습니다. 그리고 이마에는 이제 지방 이식을 해서 이마의 볼륨감을 조금 더 살려주었고, 팔자에도 살짝 이 지방을 이식해서 팔자를 조금 더 개선시켜 드렸습니다. 그리고 마지막으로 이제 민트실을 사용해서 살짝 리프팅을 좀 같이 하는 그런 수술을 진행하였습니다. 수술은 잘 진행되었고 성공적으로 잘 끝난 것 같습니다. 일단 붓기를 줄이기 위해서 제일 중요한 거는 조직들을 좀 젠틀하게 핸들링하는 게 가장 중요하고, 저 같은 경우는 절개를 좀 최소한으로 하고 박리도 필요한 만큼만 딱 박리를 해서 좀 붓기를 적게 하고, 나중에 이제 피부 처짐이나 이런 부작용도 최소한으로 하려고 좀 노력을 하고 있습니다.
หมอบอกว่าผลลัพธ์ดีมากๆสวยเลยค่ะ เดี๋ยวรอให้เขายุบนิดนึงนะคะ
น้องเนยเนี่ยเป็นคนที่ผอมนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีไขมัน แล้วก็ไม่ค่อยมีเนื้ออยู่บนหน้า บวกกับฝีมือหมอที่เก่งมากๆของทางโรงพยาบาลนานะทำให้เคสน้องนี้แทบจะไม่บวมเลยค่ะ และผู้โชคดีทุกท่านบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าไม่เจ็บเลยสักคนค่ะสนนราคาเคสนี้ก็ประมาณ 1 ล้านบาทเช่นกันค่ะ เคสถัดมานะคะก็คือพี่จ๊ะค่ะ ในรายการ EP แรกทุกคนจะเห็นใช่ไหมคะว่าพี่จ๊ะดูมีบุคลิกที่ไม่มั่นใจเป็นอย่างมาก จริงๆอ่ะตอนนั้นนะทางรายการก็คือ2จิต2ใจแล้วเราก็คุยกับคุณจ๊ะหลังไมค์ด้วย ว่าแบบการผ่าตัดศัลยกรรมพี่จ๊ะจะสวยขึ้น แต่ก็อยากให้พี่จ๊ะเนี่ยเปลี่ยนจาก inner ข้างในด้วย เพราะว่าถ้าเราทำให้หน้าตาพี่จ๊ะสวยแล้วพี่จ๊ะก็จะต้องมีความมั่นใจจากข้างในด้วยค่ะ เพราะว่าหน้าตาเนี่ยไม่ได้ช่วยได้ทุกอย่างค่ะ เคสพี่จ๊ะเนี่ยก็เป็นเคสที่ย้อนวัยแล้วก็แก้ไขปัญหาความไม่สมมาตรกันของใบหน้าทั้งสองข้างค่ะ
지방이식으로 볼륨이 부족한 이마랑 관자 쪽 볼륨 채우고요. 앞볼, 팔자까지 볼륨을 조금 더 생기 있게 줄 거고, 눈은 조금 계획이 변경이 있었는데 눈은 지금 전반적으로 눈썹까지 조금 리프팅을 해주기 위해서 이마를 끌어올려서 눈썹을 이렇게 올려주면서 처진 피부는 같이 올라가게 될 거예요. 눈 뜨는 것도 다소 편해지실 거라서 이거는 눈매 교정을 하지 않아도 같이 엔도타인 효과로 같이 올라갈 수가 있어요. 그리고 페이스리프트로 요 얼굴 쪽 들어 올릴 거고 목주름까지 넥 리프팅으로 같이 올려줄 겁니다. 그리고 코 같은 경우에는 여기 높이는 살짝 낮추고 선을 좀 더 여성스럽게 빠지는 선을 계획하고 있고요. 기증늑연골로 코끝 모양 잡아주고 콧대는 실리콘 보형물을 모양을 좀 바꿔서 선이 좀 더 여성스럽게 빠질 수 있도록 바꿀 예정이에요.
ก็ดีใจนะคะที่คุณหมอทำให้เยอะขนาดนี้ จริงๆตื่นเต้น แต่จะว่าไปแล้วกลัว ตอนนี้เริ่มกลัวมากแล้วด้วย
ต้องสวดมนต์ไหมคะ
ไม่ต้อง
เนี่ยเราคิดแค่ว่าเราสวยเจ็บครั้งเดียวพอจบอย่างนี้
จะเข้าห้องผ่าตัดแล้วนะคะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
หมอวิสัญญีมาแล้วค่ะพี่กระเถิบเข้ามาใกล้ๆหน่อย เดินนำ ไป หลับแล้วนะคะ
What ค่ะ
ตอนนี้เหรอคะ สามทุ่มครึ่ง ค่ะ
네, 안녕하세요. 나나성형외과 김윤호 원장입니다. 제가 담당한 환자는 페차라 씨고요. 60대 여성분이셨습니다. 코 재수술, 그리고 안면거상, 목거상, 그리고 엔도타인으로 이마 거상 및 눈썹 거상을 진행했고요. 일단은 페차라 씨 같은 경우에는 수술 안쪽의 내적인 부분보다 수술 외적으로 신경 써야 될 부분이 더 많은 분인데요. 60대 여성분들 같은 경우에는 기저질환이 있는 경우들이 많습니다. 페차라 씨 역시나 고혈압이 있으셨던 분이고, 이 부분이 수술 전후의 관리, 그리고 수술 마취 중간에도 좀 신경 써야 될 부분이 있고 수술이 끝난 후에도 어떤 출혈이라든지 어떤 혈압이 갑자기 오르면서 생길 수 있는 문제들을 대처하는 게 더 중요한 분이라고 생각합니다. 수술 내적으로 보자면은 일단은 안면거상이나 목거상이 시간이 가장 많이 걸리는 부분이고 어떤 출혈의 위험도도 가장 높은 부분이라고 생각이 됩니다. 피부 탄력이 많이 떨어져 있는 상태였기 때문에 SMAS층을 단단하게 당겨주고 피부도 단단하게 당겨서 올려서 tightening 시키는 게 가장 중요했던 부분이라고 생각이 됩니다. 안면거상이나 목거상 같은 경우에는 수술 직후에 당겨진 게 느껴집니다. 왜냐하면 남는 피부를 절제해내고 SMAS층도 남은 만큼 당겨지는 만큼을 제가 육안적으로 확인할 수 있기 때문에 얼만큼 리프팅이 될지를 바로 수술 직후에 예상할 수가 있습니다. 특별한 점은 페차라 씨가 혈압이 높으셨던 분인데 잘 약을 드시면서 조절이 되고 있는 걸 확인한 상태에서 수술을 시작했고요. 수술 마취를 한 직후에는 좀 혈압이 높았다가 떨어졌다 이런 증상이 나타납니다. 그래서 수술 중간에는 혈압이 잘 유지가 됐었는데 마취가 깨면서 혈압이 급격하게 좀 높아지는 그런 고혈압 환자들에서 나타날 수 있는 증상을 보여서 어떤 추가적인 출혈의 우려가 좀 있어서 걱정이 됐었는데 변수들이 잘 조절이 되면서 큰 무리 없이 마무리됐던 것 같습니다. 이렇게 페차라 씨 같이 연세가 있으신 60대 이상의 분들은 기저질환이 있는 경우가 많습니다. 이런 기저질환을 면밀히 파악하고 이거에 대해서 중간중간 수술 전, 중간, 후까지 대처가 정확하게 이루어져야지 어떤 수술 결과의 만족도를 높일 수 있는데요. 안전한 수술을 진행하려면 이런 정확한 medical history의 체크, 그리고 마취과 원장님이 상주해서 이거를 정확하게 조절해 줄 수 있는지, 그리고 수술 후 케어가 정확하게 이루어지는지가 중요할 것 같고요. 이렇게 준비된 병원에서 수술하시는 것이 가장 안전하고 좋은 결과를 위한 방법입니다. 그러면은 수술 후 회복 과정이 필요하니까 3개월 후에 뵙도록 하겠습니다. 감사합니다.
เคสของพี่จ๊ะนะคะ ตอนนี้พี่จ๊ะอายุ 62 ปีทุกคน แล้วก็เมื่อกี้สอบถามคุณหมอที่เป็นคนทำให้มาแล้ว ว่าเคสพี่จ๊ะคุณหมอคิดว่าจะย้อนวัยได้เท่าไหร่ คุณหมอตอบว่าน่าจะได้ประมาณ 15 ปีเลยค่ะ แต่โดยเฉลี่ยจะประมาณ 10 ปีนะบอกก่อนทุกคน แต่ว่าในเคสพี่จ๊ะเนี่ยเป็นเคสที่พิเศษจะมีบางเคสที่ดูเด็กกว่าปกติ แล้วก็คุณหมอคาดหวังว่าพี่จ๊ะจะเป็นหนึ่งในนั้นค่ะ อยากให้ทุกคนรอติดตามมากๆเลยค่ะ สนนราคาเคสพี่จ๊ะก็ประมาณ 1 ล้านนิดๆค่ะ และสิ่งที่ซีเรียสที่สุดนะคะของโรงพยาบาลนานะ โรงพยาบาลเราเป็นโรงพยาบาลที่ไม่เคยมีอุบัติเหตุทางการแพทย์แม้กระทั่งเคสเดียว เพราะว่าเรามีการตรวจร่างกายที่เข้มข้นมากจริงๆค่ะทุกคน ดังนั้นในผู้สูงวัยจะประกอบไปด้วยหลายโรค เช่นความดันเบาหวานต่างๆ นานา อยากให้คนไข้ทุกคนโดยเฉพาะผู้สูงวัยนะคะ แจ้งให้ทางโรงพยาบาลทราบก่อนว่ามีโรคประจำตัวอะไรบ้าง แล้วก็ทานยาอะไรบ้างค่ะ ในโรคประจำตัวหลาย ๆ โรค เราจำเป็นต้องให้คนไข้ตรวจร่างกายจากที่ประเทศไทยก่อนค่ะ แล้วก็ส่งผลมาให้คุณหมอวิสัญญีของเราดูก่อนว่าผ่านพร้อมที่จะผ่าตัดไหม ไม่เช่นนั้นคนไข้อาจจะมาแล้วเสียเที่ยวได้ค่ะ เพราะว่าบอกเลยว่าหมอวิสัญญีของเรานั้นเข้มงวดมากจริง ๆ เพราะว่าโรงพยาบาลเรานั้นมาตรฐานสูงมากๆค่ะ
อะไรนะครับ
มีแต่สวยๆนั้นเลยใช่ไหม
<laughs> สวยหมดแล้ว
수술 만족도 10점 만점이면 원장님은 몇 점 드릴까요?
저요? 9.9?
글쎄요, 항상 그래도 할 수 있는 걸 다 하고 최선을 다했기 때문에 <laughs> 그래도 완벽한 건 없으니까 한 9점?
페트라 씨 같은 경우에는 뭐 9점 이상이라고 생각합니다.
W 원장님 몇 점이라 그랬어요? 저는 9.5점이요.
หมอบอกว่าคุณหมอยุนโฮให้ 9 คุณหมอขอให้ 9.5 อยากชนะ
วันสุดท้ายนะคะที่คนไข้ทำการตัดไหมแล้ว คนไข้ทุกคนก็จะได้พบว่าเราจะมีน้องล่ามนะคะทำ survey ค่ะให้คนไข้ทุกคนเนี่ยเขียนตลอดเลยว่ามีความประทับใจยังไงไม่ชอบตรงไหนติชมตรงไหนต้องการให้พัฒนาตรงไหนค่ะ และจะบอกว่าทุกอย่างนั้นเราไม่ได้ทำเฉยๆนะคะ ทุกเอกสารทุกฉบับที่คนไข้เขียนเราส่งตรงให้คุณหมอเจ้าของโรงพยาบาลคุณหมอฮวังดงยอนดูค่ะ คุณหมอใส่ใจทุกคอมเมนต์ของคนไข้เสมอ และพยายามนำคอมเมนต์เหล่านั้นมาปรับปรุงทั้งมาตรฐาน service และ Facility ทุกอย่างให้ดีขึ้นเพื่อที่จะตอบโจทย์ให้ตรงใจคนไข้ทุกชาติให้มากที่สุดค่ะ ความมั่นใจตัวเองจากภายในอะค่ะเป็นสิ่งที่เราจะต้องสร้างเองนะคะ อยากให้ทุกคนอะลองเปลี่ยน mindset ให้ inner ของเราเป็นคนสวยหรือว่าคนหล่อค่ะ ยังไงก็ตามมาติดตามดูกันนะคะ ว่าผู้โชคดีทั้ง 4 ท่านจะแปลงหน้าออกมาแล้วปัวปังขนาดไหน แล้วก็จะเปลี่ยนชีวิตพวกเขายังไงกันบ้างค่ะ ทุกท่านนะคะสามารถติดตามโรงพยาบาลนานะได้จากทั้ง Facebook TikTok และ IG นะคะ รวมถึง YouTube ของทางโรงพยาบาลด้วยค่ะ ทุกอย่างอาจจะเป็นชื่อเดียวกันหมดเลยค่ะ ก็คือ NANA Hospital นะคะ ถ้าต้องการติดต่อทีมไทยของทางโรงพยาบาลนะคะ Line ID @nanahospital.th ค่ะ